คือเด็กรุ่นใหม่ก็จะคิดเป็นแบบใช่ไหม คิดแบบคิดแบบอะไร คอมพิวเตอร์มันคิดเร็วไงปั๊บปั๊บปั๊บออกอะ นั่นมันทำไม่ได้ มันต้องทำให้ได้ดิมันต้องเอาของเก่าของใหม่มาผสมผสานกัน เราไปอยู่ต่างประเทศดิตอนนี้ตายไปตอนเนี้ย ตายเพราะอะไรหนึ่งหนาวตาย ไม่เคยอยู่ไงสองภาษี กี่เท่าของเราน่ะ สามอะไรอีกสามอะไรอีกพลังงานแพงอีกต้องเปิดแอร์เปิด ฮีเตอร์มีเงินจ่ายเหรอ ไอ้คนรวยๆก็ช่างมันเถอะอยากไปก็ไป เราเราเนี่ยนี่แผ่นดินนี้เกิดมาที่นี่หากินที่นี่ตายที่นี่นี่คือแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์ของเรา นายกคิดแค่นี้ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชนทุกคน บายบายใจอยู่ละลาก่อน
แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับผลกระทบภาพรวมที่ว่ามีคนต่อต้านนายกครับ
ไม่ชอบเลยพวกไม่ชอบนั้น คนดีแล้วท่านนายกเป็นคนดีแล้วบริหารประเทศได้ขนาดนี้ถือว่ายอดแล้วนะ
ไม่ไม่ชอบใช่ไหมคนที่ต่อต้าน
ยายไม่ชอบเลยยายปิดเลยทีวีไม่ดู
อยากฝากบอกอะไรถึงนายกมั่ง
อาชูทู ปิดปากอะปิดปากอะ
เรามีความคิดเห็นยังไงมั่งที่ว่ามีเกิดภาพลบกับนายกอะครับ
ดีมากมากนายกอะแกว่าดี
อ๋อนายกอะดีใช่ไหมครับอ๋อ
อย่าถามลึกๆคนลึก
อยากให้สู้ต่อไปไหมให้อยากเป็นนายกต่อไปไหม
แบบนี้อย่าทำแบบนี้
สู้ๆใช่ไหม ที่นายกมาครั้งนี้เรามีความคิดหรือมียังไงมั่งครับอยากให้เสนอแกอยากอยากฝากไปถึงแก
อยากให้เศรษฐกิจกิมหยงดีขึ้นแล้วก็อยากให้มีคนมาเที่ยวเยอะๆแล้วก็เพราะตอนนี้เศรษฐกิจกิมหยงแย่มาก
อ้าวแล้วทำไมคันนี้มันมา
แล้วก็อยากเจอนายกมานานแล้วตั้งแต่อยู่มาสองสมัยนี้ยังไม่เคยมาเลย
แล้วเราจะใกล้ชิดนายก
สองสมัยนี้ยังไม่เคยมาเลยนี่เขาจะเลือกตั้งท่านถึงจะมานี่
พี่
รอคอยมานานแล้ว
เออนั่นแหละยายได้คุยกับนายกแล้วนั่นแหละสนใจแล้ว
ค่ะค่ะ เดี๋ยวถ่ายรูปร้านนี้ก่อน ถ่ายรูปร้านนี้ก่อนนะค่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
ครับ
ลุงตู่สู้สู้ ลุงตู่สู้สู้
เริ่มต้นที่เรื่องแรกก่อนนะครับนั่นก็คือปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนะครับหรือว่าความสับสนทางการเมืองที่ต้องถือว่าวันนี้นะครับมีหลายเรื่องเกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้หรือว่าสองวันที่ผ่านมานั้นมีการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจตรีปวีณกรณีที่คนสำคัญในทำเนียบรัฐบาลหลายคนนั้นถูกระบุในการให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อนอกหรืออัลจาซีรานะครับว่ามีการพัวพันกับคดีค้ามนุษย์นะครับโดยคำสัมภาษณ์ของคุณปวีณนั้นมีการระบุชื่อถึงนายพลไว้อย่างน้อย สามถึงสี่ รายนะครับแล้ว อย่างน้อยสามรายนั้นเป็นคนที่เกี่ยวพันกับทำเนียบรัฐบาลทั้งสิ้นนะครับมีการเรียกร้องกันค่อนข้างหนาหูว่าความรับผิดชอบของรัฐบาลคืออะไรพลเอกประยุทธ์จะออกมาชี้แจงหรือไม่อย่างไรปรากฏว่าวันนี้นะครับเข้าสู่วันที่สองที่เรื่องราวของผู้มีอิทธิพลในรัฐบาลได้กลายเป็นชนวนอื้อฉาวระดับโลกและยังคงเป็นวันที่สองที่ไม่มีคำตอบของพลเอกประยุทธ์ในการชี้แจงนะครับว่าคนสำคัญในทำเนียบนายพลซึ่งเป็นเครือข่ายรัฐบาลที่ถูกกล่าวหาว่าเชื่อมโยงกับการอุ้มคดีค้ามนุษย์การพยายามทำลายหลักฐานต่างๆนั้นรัฐบาลจะตอบคำถามหรือไม่อย่างไรถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่พอมีเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวพันกับการกระทำของรัฐบาลหรือคนของรัฐบาลแล้วนั้นพลเอกประยุทธ์ใช้วิธีเงียบเฉยคล้ายๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับกรณีคุณเสกสกลที่มีคลิปหลุดขอเงินนะครับสิบห้าล้านแลกกับโควต้าหวยซึ่งคุณเสกสกลยืนยันว่าเป็นการขอเล่นๆแต่สังคมไม่เชื่อแบบคุณเสกสกลนะครับยังคงไม่มีการสืบสวนสอบสวนจากพลเอกประยุทธ์รวมทั้งกรณีคุณจุลีพรคนในทำเนียบรัฐบาลที่นอกเหนือจากเรื่องของการมีชื่อปรากฏในคลิปโควต้าหวยแล้วนั้นก็ยังมีปัญหาเรื่องของการรับรองเท้าซึ่งสังคมมองว่าเป็นการรับสินบนรองเท้าสองคู่ หกหมื่น บาทนะครับผิดกฎหมายปปชชัดเจนรับทรัพย์สินมูลค่าเกิน สามพัน บาทอย่างชัดเจนไม่มีการสืบสวนสอบสวนจากพลเอกประยุทธ์แต่อย่างใดดังนั้นภายในหนึ่งสัปดาห์เราเห็นอย่างน้อยสามเรื่องที่คนของรัฐบาลนะครับมีชื่อพัวพันกับเรื่องที่ไม่สมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องทางกฎหมายหรือว่าเรื่องของเกี่ยวพันกับคดีค้ามนุษย์ต่างๆนานากรณีคลิปขอเงินหวยกรณี รองเท้าสินบนกรณีค้ามนุษย์ทั้งสามคำถามไม่มีคำตอบจากพลเอกประยุทธ์นะครับขณะที่วันนี้พลเอกประยุทธ์เดินทางไปภาคใต้แล้วก็ หัวใจค่อนข้างชื่นมื่นมีการต้อนรับอย่างหนาแน่นเต็มตลาดกิมหยงบอกว่าพลเอกประยุทธ์คือสุดยอดนายกที่ประเทศไทยเคยมีซึ่งไม่รู้ว่านี่เป็นการแสดงพลังของพลเอกประยุทธ์ว่าเลือกตั้งรอบหน้าจะสอยเก้าอี้สสสงขลาจากประชาธิปัตย์ให้หมดหรือเปล่านะครับขณะเดียวกันวันนี้ที่กรุงเทพเสียงวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลสนั่นหลังจากมีการเปิดเผยโดยเพจที่ชื่อว่าเราชนะว่าพลเอกประยุทธ์เตรียมตัวเปลี่ยนนโยบายคนละครึ่งนะครับซึ่งหมดกำลังจะหมดไปนั้นให้เป็นนโยบายใหม่คือนโยบายที่เรียกว่าคนละเสี้ยวนะครับนำไปสู่การวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าจะมีการช่วยจ่าย ยี่สิบห้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมช่วยจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่คำวิจารณ์เป็นคำวิจารณ์ในเชิงลบนะครับเป็นคำวิจารณ์ในเชิงด่าขณะที่ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาข้าวของแพงยังคงไม่ได้รับการขานรับจากรัฐบาลแต่อย่างใดนะครับม็อบรถบรรทุกเริ่มออกมาบอกแล้วว่าน้ำมันกำลังจะขึ้นดีเซลกำลังจะแพงถ้ามีปัญหาแบบนี้คงจะต้องประท้วงครั้งใหญ่ต่อดังนั้นความปกป้องพวกตัวเองของพลเอกประยุทธ์รุนแรงนะครับความชื่นมื่นของเครือข่ายพลเอกประยุทธ์ในพื้นที่ภาคใต้ยังร้อนแรงแต่กระแสขานรับจากความเป็นจริงของชีวิตเรื่องความล้มเหลวด้านเศรษฐกิจนโยบายที่จะทำคนละครึ่งเป็นคนละเสี้ยวซึ่งคุณอาคมปฏิเสธแล้วว่ายังไม่ได้คิดจะทำนะครับแต่เพจเราชนะเป็นคนเผยแพร่นั้นกลายเป็นชนวนว่าตกลงรัฐบาลจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจกันหรือไม่อย่างไรแม้กระทั่งอนาคตทางการเมืองของรัฐบาลเองจะเดินหน้าไปทางไหนคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคตัวละครซึ่งสังคมมองว่าจะเป็นตัวท็อปที่คุณเสกสกลใช้ในการทำพรรคหนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกท่าทีทางการเมืองนั้นไม่เคยมี commitment ว่าจะอยู่พรรคของคุณแรมโบ้นะครับออกจากประชาธิปัตย์หลังจากมีเรื่องกับคุณจุรินทร์หลังจากนั้นก็มาอยู่กับพลังประชารัฐหลังจากนั้นก็ถูกปั่นข่าวว่าจะไปอยู่พรรคของคุณแรมโบ้อาจจะเป็น ตัวสำรองให้พลเอกประยุทธ์นะครับในกรณีพลเอกประยุทธ์เป็นนายกเองไม่ได้อาจจะมีคุณพีรพันธ์โดยการเสนอคุณแรมโบ้เป็นแคนดิเดตนายกแทนนั้นวันนี้ไปกับพลเอกประยุทธ์ถูกถามคำถามนี้เยอะว่าตกลงจะไปอยู่กับพรรคของคุณแรมโบ้หรือไม่อย่างไรหลังจากที่คุณแรมโบ้นั้น หมดทำเนียบไปเรียบร้อยแล้วออกจากทำเนียบหลุดทุกตำแหน่งไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นการออกที่ไม่ค่อยดีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ยืนยันว่าถูกเสรัฐบาลบี้ให้ลาออกครับคุณพีรพันธ์ยังยืนยันว่าไม่ขอตอบอนาคตทางการเมืองก็แปลว่าเมื่อคุณพีรพันธ์ไม่ขอตอบนั้นอนาคตทางการเมืองของพรรคพลเอกประยุทธ์หรือพรรคของคุณแรมโบ้ก็ยังคงเป็นอนาคตที่ค่อนข้างไปทางมืดมิดมากกว่าสว่างไสวคนสำคัญในพรรคที่มีนั้นล้วนแต่เป็นสสสอบตกนะครับเป็นหลักมากกว่าจะเป็นคนที่สอบได้ยิ่งไปกว่านั้นนอกเหนือจะเป็นสสสอบตกแล้วนั้นส่วนใหญ่ยังเป็นสสสอบตกระดับที่เป็นสสเพียงหนึ่งสมัยดังนั้นยังไม่แสดงศักยภาพว่าพลเอกประยุทธ์มีของของตัวเองแต่อย่างใดเมื่อวานนี้นะครับมีการเปิดตัวหรือมีการประชุมใหญ่ของพรรคเพื่อไทยซึ่งสร้างความฮือฮาและเขย่าสมการทางการเมืองนั่นคือการเปิดตัว Dream Team เพื่อไทยจะเรียกอย่างนั้นก็ได้นะครับคุณจตุรนต์ฉายแสงชัยเกษมนิติสิริหมอชลน่านรวมทั้งแพทองธารชินวัตรสี่คนนี้นะครับเป็นคนต่างรุ่นกันจตุรนต์ฉายแสงภาพลักษณ์ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยชัดเจนต่อสู้ตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษายุคก่อนหกตุลานะครับก่อนหกตุลาหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าจตุรนต์เป็นนายกสโมสรนักศึกษาเชียงใหม่หลังจากนั้นเกิดหกตุลาเข้าป่าทิ้งสถานะนักศึกษาแพทย์เรียนหมอเป็นนักต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงสังคมหลังจากนั้นไปอยู่สหรัฐอเมริกาแล้วกลับมาเป็นนักการเมืองจุดยืนแน่วแน่เรื่องประชาธิปไตยขณะที่ชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดเป็นสัญลักษณ์ของข้าราชการผู้ใหญ่แต่เมื่อวานนี้พูดเรื่องที่รัฐบาลยัดคดีเด็กจับเด็กนะครับยัดข้อหาหนักหน่วงส่วนคนของรัฐบาล คดีข่มขืนได้ประกันนะครับคดีลวนลามอนาจารได้ประกันเด็กชุมนุมโดนจับข้อหารุนแรงรวดเร็วขณะที่พวกกปปสนั้นเจ็ดปีผ่านไปประตูคุกแทบไม่เคยเห็นหรือเห็นก็ไปนอนหนึ่งวันนะครับให้ได้เปลี่ยนเสื้อยืดสีขาวถ่ายรูปเก๋ไก๋เพื่อบอกว่าสังคมมีความยุติธรรมนะครับหรือหมอชลน่านเองนะครับก็เป็นตัวแทนสสรุ่นใหม่ที่ทำงานในสภาแล้วก็ประกาศว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคซึ่งเกิดมาเพื่อเป็นรัฐบาลแพทองธารนะครับประกาศสองเรื่องด้วยกันเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องของการชูคนไทย เข้าไปเปลี่ยนแปลงประเทศด้วยการเลือกเพื่อไทยแบบแลนสไลด์นี่คือ key message ทางการเมืองเมื่อวานนี้แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นที่แพทองธารพูดและยังไม่ถูกขยายความมากนั่นคือการปลุกคนไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนกลุ่มรากหญ้าให้พ้นความจนนะครับพาคนจนก้าวข้ามความยากจนสู่เส้นทางมหาเศรษฐีโดยนโยบายเศรษฐกิจต่างๆไม่ว่าจะเป็นนโยบายคริปโตหรือว่าการ disruption ของเทคโนโลยีต่างๆนั้นถูกเปรียบเทียบกับพลเอกประยุทธ์ว่าสภาพต่างกันราวฟ้ากับเหวพลเอกประยุทธ์ทำแค่เรื่องคนละครึ่งคนละเสี้ยวนะครับนโยบายมีแค่นโยบายแจกเงินอยู่มาแปดปีความสำเร็จในการยกระดับเศรษฐกิจไม่มีนะครับกลายเป็นการตั้งคำถามว่าแพทองธารจะเป็นตัวแปรใหม่ในการดับเครื่องชนยุติความฝันของพลเอกประยุทธ์หรือเปล่าด้วยจิ๊กซอว์ที่มีทั้งเรื่องประชาธิปไตยจากคุณจตุรนต์มีเรื่องข้าราชการจากคุณชัยเกษมนิติสิริมีเรื่องสภาจากหมอชลน่านแล้วก็มีคุณแพทองธารซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคุณทักษิณนายกที่ชนะการเลือกตั้งด้วยคะแนนเสียงสูงสุดของประเทศไทยตลอดกาลนะครับความตกต่ำด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลนั้นสัญญาณกระฉูดหลังจากที่พรรคของคุณอุตตมะชูคุณสมคิดเป็นแคนดิเดตนายกซึ่งยิ่งตอกย้ำเปรียบเทียบว่าพลเอกประยุทธ์นั้น impotent หรือหมดสมรรถภาพในการนำประเทศทางเศรษฐกิจยิ่งไปกว่านั้นนะครับในการแถลงของพรรคเพื่อไทยวันนี้นะครับมีการแถลงเรื่องคุณสุรพลสสเพื่อไทยซึ่งควรจะได้เข้าสภาแต่กกตตัดสิทธิ์ไปนะครับอ้างว่ามีการทำบุญเลยตัดสิทธิ์ในที่สุดศาลบอกว่ากกตตัดสินผิดนะครับต้องจ่ายเงินชดเชยคุณสุรพลเจ็ดสิบล้านบาทนั้นวันนี้มีการแถลงว่าเรื่องแบบนี้เชื่อมโยงกับอำนาจกกตในการให้ใบส้มซึ่งควรจะต้องยุติลงเพราะกกตให้มั่วได้จากกรณีคุณสุรพลนะครับต้องย้ำด้วยว่านอกจากคุณสุรพลที่กกตให้ใบส้มมั่วนะครับยังมีสสบางคนซึ่งไร้คุณสมบัติเราได้เข้าสภานะครับนั่นคือกรณีที่เกิดขึ้นที่เขตหลักสี่อีกดังนั้นกกตมีปัญหาจริงๆแต่ว่าที่หมอชลน่านพูดประเด็นสำคัญมากกว่าเรื่องกกตคือการเปิดเผยนะครับว่าพรรคเพื่อไทยมีการเจรจากับฝั่งรัฐบาลนะครับในส่วนของพรรคการเมืองต่างๆอย่างน้อยสามสิบเสียงจากรัฐบาลจะเป็นไปได้หรือไม่ที่จะให้มาอยู่กับฝ่ายค้านเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจประยุทธ์นะครับหมอชลน่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับระบุว่าข้อมูลที่ใช้อภิปรายจะเป็นตัวโน้มน้าวสสสามสิบเสียงให้มาร่วมลงคะแนนไม่ไว้วางใจนายกกับรัฐมนตรีนะครับจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันเพื่อให้พรรคต่างๆในการแก้ไขปัญหาบ้านเมืองนะครับนักข่าวถามต่อว่าได้คุยกับพรรคคุณธรรมนัสหรือเปล่านะครับหมอชลน่านบอกว่าเราต้องพยายามอยู่แล้วไม่ปฏิเสธว่าพยายามคุยกันไม่ว่าจะเป็นสส ฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลแต่หลายพรรคต้องรักษามารยาทจะออกมาทำอะไรโจ่งแจ้งก็ไม่ได้นักข่าวถามต่อว่ามีโอกาสจะเกิดแผนล้มประยุทธ์อีกหรือไม่คุณหมอชลน่านบอกว่าตอบไม่ได้เพราะไม่ได้อยู่ในฝั่งรัฐบาลแต่สถานการณ์ค่อนข้างอ่อนไหวเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลนี้เหมือนอยู่ไม่ยาวนะครับณัชชาโฆษกก้าวไกลอีกคนหนึ่งที่บอกยืนยันว่าสถานการณ์ตอนนี้นะครับโอกาสยุบสภาเสี่ยงสูงมากนะครับและขอให้จับตาดูให้ดีถึงความประหลาดทางการเมืองสถานการณ์ที่เปราะบางหลายต่อหลายเรื่องด้วยกันนะครับนี่คือสถานการณ์การเมืองวันนี้ที่ประเด็นยุบสภาของรัฐบาลกลับมาอีกคู่ขนานไปกับการกลับมามีบทบาททางการเมืองของตัวละครสำคัญตั้งแต่ปี สี่เก้า ไม่ว่าคุณจะเป็นคุณจาตุรนต์นะครับตัวละครสำคัญต่างๆคุณหมอชลน่านคุณแพทองธารกำลังกลับเข้ามามีบทบาททางการเมืองอย่างน่าจับตามองนะครับ
มิติทางการเมืองขนาดนี้เนี่ยมันอ่อนไหวมากนะ นะครับทำไม พรรคแกนนำรัฐบาลปล่อยให้สสตัวเองลาออก ปล่อยให้มีการย้ายพรรคจริงอยู่บางตำแหน่งนี่สามารถเลื่อน ตำแหน่งขึ้นมาทดแทนได้ก็ดีเป็นบัญชีรายชื่อนะครับแต่หลายตำแหน่งก็สูญเสียไปเลยนะ เลือกตั้งซ่อมก็ไม่ส่งอะไรต่างๆพวกนี้นะมันมันเป็นสัญญาณว่า เสมือนว่ารัฐบาลนี้จะอยู่ไม่ยาว
ดิวเสียงที่จะ ดึงเอ่อเสียงมาอีกสามสิบเสียงเพื่อมาอยู่ฝั่งฝ่ายค้านนี่เรา
เราเองก็ หมายมั่นปั้นมือนะครับว่า ข้อมูลที่เราใช้ในการอภิปรายเนี่ยจะเป็นตัวโน้มน้าวชักจูงให้สส อีกสามสิบประมาณสามสิบคนเนี่ยมาร่วม ลงคะแนนกับเราที่จะไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีที่เราอภิปราย แน่นอนหนึ่งในนั้นมีนายกแน่นอนครับ คนอื่นก็ไปดูอีกทีหนึ่งการประสาน ลักษณะของบุคคลหรือพรรคเนี่ยตอนนี้ต้องยอมรับว่าเราไม่ได้ดำเนินการ
ก่อนหน้านี้พรรคของร้อยเอกธรรมนัสเองก็บอกว่าถ้ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ชี้แจงไม่ได้เนี่ยก็จะโหวตไม่ไว้วางใจแบบเนี้ยครับมีแนวทางที่จะไปติดต่อไปพูดคุยได้ไหมฮะว่ามาสนับสนุนฝ่ายค้านในการ
คือในมิติทางการเมืองเราต้องพยายามอยู่แล้วนะครับไม่ปฏิเสธนะ เราต้องพยายามอยู่แล้ว ผมใช้คำว่าไม่ว่าจะเป็นสสฝ่ายค้านหรือรัฐบาล เราอยากให้มาเห็นร่วมกับเราในการยื่นยติและข้อกล่าวหาของเราที่กล่าวหารัฐมนตรี ก็เป็นวิธีที่เปิดเผย <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ซ่อนเร้นอะไร
แผนล้มนายกอย่างครั้งที่ผ่านมามันจะเกิดขึ้น อีกได้ค่ะ จากฝ่าย
คงไม่เรียกว่าแผนแล้วมั้งเป็นเจตนาเลยแหละ นะครับเป็นเจตนาที่จะไม่ให้นายกทำงานต่อ
หมายถึงจากฝั่งของเขาเองอะค่ะ
อันนี้ตอบยากเพราะผมไม่ได้ฝั่งเขา <laughs> นะครับ